รางน้ำฝนไวนิล Cosmo ขนาดใหญ่พิเศษคืออะไร มีวิธีการติดตั้งแบบไหน วันนี้ Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างมีคำตอบให้ครับ
รางน้ำฝนไวนิล VG คือรางระบายน้ำฝนประเภทหนึ่งที่มีหน้าที่รับน้ำจากหลังคามายังจุดระบายน้ำที่เหมาะสม โดยรางน้ำฝนทั่วไปจะผลิตด้วยวัสดุ ยู พี วี ซี หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าไวนิล แต่รางน้ำฝนไวนิลของ VG จะมีนวัตกรรม ไอ อาร์ ยู พี วี ซี ซึ่งเป็นวัสดุที่ช่วยในการสะท้อนแสงแดดและกันความร้อนได้ดียิ่งกว่าไวนิลทั่วไป ซึ่งออกแบบมาเพื่อสภาพอากาศที่มีความร้อนสูงสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะ พร้อมทั้งยังมีการผลิตขึ้นรูปถึง สอง ชั้น เพื่อการปกป้องที่ดีที่สุด โดยชั้นที่ หนึ่ง ชั้นปกป้องภายนอก เคลือบพิเศษด้วยสีระดับโลก ลดความร้อนสะท้อน ยู วี ถึง สาม เท่า ชั้นที่ สอง ชั้นโครงสร้าง แข็งแรง ทนทาน ยืดหยุ่นสูง ไม่แตกหักง่าย ช่วยให้คงสภาพตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งรางน้ำฝนไวนิล VG มีหลากหลายรุ่นให้เลือก เช่น รุ่น Primo รุ่น First อาร์ ทู รุ่น Easy ซึ่งแต่ละรุ่นก็สามารถนำไปปรับใช้ได้กับบ้านและอาคารในหลากหลายสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo เอ็กซ์ แอล สามห้าศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นขนาดใหญ่พิเศษสำหรับนำไปติดตั้งอาคารขนาดใหญ่ที่ผลิตจากวัสดุ ยู พี วี ซี ซึ่งมีความคงทนและไม่ผุกร่อนตลอดอายุการใช้งาน เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทางเลือกใหม่ คุณสมบัติและจุดเด่นของรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo มีดังต่อไปนี้ รางน้ำมีขนาดใหญ่ สามารถรับน้ำหนักของน้ำได้เป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับอาคารขนาดใหญ่และโรงงาน ที่มีพื้นที่หลังคาค่อนข้างใหญ่ ด้วยการผลิตจาก ไอ อาร์ ยู พี วี ซี ทำให้วัสดุมีความแข็งแรงทนทาน ไม่กรอบแตกง่าย อีกทั้งยังคงทนต่อสภาพอากาศทั้งฝนและแดด รวมทั้งฝนกรดได้เป็นอย่างดี รางน้ำไม่เกิดสนิมตลอดอายุการใช้งาน ซับเสียงได้ดี ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำรั่วซึม และยังสามารถทนต่อกรดและสารเคมีได้ ติดตั้งง่ายและรวดเร็ว เพราะวัสดุมีน้ำหนักเบา เหมาะสำหรับติดตั้งรางน้ำฝนบนที่สูง รางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo มี หนึ่ง ขนาด ที่เป็นขนาดมาตรฐานคือ ความกว้าง สามสิบห้า เซนติเมตร สูง สามสิบห้า เซนติเมตร ความยาวราง สาม เมตรต่อ หนึ่ง เส้น และมี หนึ่ง สีให้เลือกคือสีขาว ฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในตลาด ยังไม่ได้รับความนิยมมากในช่วงแรก แต่ปัจจุบันเริ่มมีผลตอบรับที่ดีขึ้นเรื่อยๆจากกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มช่าง บริษัทรับเหมาก่อสร้าง โกดัง อาคารใหญ่และโรงงานต่างๆ ในอดีตตอนที่ช่างยังไม่มีรางน้ำฝนไวนิลชนิดนี้ ช่างหรือผู้ใช้งานต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง ช่างหรือผู้ใช้งานจะใช้เป็นสแตนเลสพับแทน ปัญหาที่ต้องพบก็คือเมื่อใช้งานไปนานๆ ตัวรางน้ำฝนเกิดการผุหรือเป็นสนิม ทำให้เกิดการรั่วซึม ติดตั้งยากและใช้เวลานาน และราคาค่อนข้างสูง รางน้ำฝนไวนิลรุ่น Cosmo เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการเกิดสนิม การรั่วซึมของรางน้ำฝน และผลิตจาก ไอ อาร์ ยู พี วี ซี ทำให้วัสดุมีความแข็งแรง ทนทานต่อสภาพอากาศ และรางน้ำไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งาน และยังมีการติดตั้งที่ง่าย สะดวกและรวดเร็ว ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตการติดตั้งรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL สามห้าศูนย์ โดยเราจะสร้างแบบจำลองในการติดตั้ง เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจวิธีการติดตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับ เราไปดูวิธีการติดตั้งรางน้ำฝนไวนิล VG Cosmo กันเลยครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งจะเป็นรางน้ำฝนไวนิลขนาดพิเศษไซส์ใหญ่สำหรับอาคารและโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำโครง support นะครับสำหรับรางน้ำฝนขนาดใหญ่เนี่ยเราจะใช้สเปคเหล็กก็คือเหล็กโครงสร้างที่เป็นเหล็ก หนึ่ง นิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผม โดยที่มีความหนาเนี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ช่วง support ของตัวโครงเหล็กนะครับจะอยู่ที่ทุกๆหนึ่งเมตรนะครับเท่ากับระยะตะขอของรางน้ำเลยนะครับเราจะมีวิธีการติดตั้งได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งโครงสร้างแบบ L shape และก็ U shape นะครับผมโดยในลักษณะของโครงสร้าง L shape เนี่ยเราจะทำโครง support อยู่ที่ระยะ สามสิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับส่วนถ้าเป็นราง U shape เนี่ยเราจะทำโครง support ไว้ที่ สามสิบหกคูณสามสิบหก เซนติเมตรนะครับซึ่งถ้าเป็นรางแบบ U shape เราไม่จำเป็นต้องใส่ตะขอรับรางได้นะครับผมใช้รางวางบนโครงสร้างเหล็กได้เลยนะครับส่วนตัวจะต้องติดตั้งตะขอไวนิลอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL สามห้าศูนย์ นะครับเราจะติดตั้งตัวโครง support ที่เป็น L shape นะครับโดยการใช้ตัวตะขอไวนิลนะครับสำหรับราง Cosmo โดยเฉพาะนะครับผมโดยการสังเกตวิธียึดสกรูง่ายๆนะครับตะขอจะมีจุดยึดสกรูทั้งหมดสองด้านนะครับโดยเราจะเลือกด้านที่มีสี่จุดนะครับผมวางตัวตะขอเข้าไปกับตัว support เหล็กอย่างนี้เลยนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะใช้สกรูยิง ทั้งสี่จุดนะครับผมโดยที่เราจะยึดสกรูกับตัวตะขอไว้ที่ท้องเหล็กด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวตะขอเกิดการบิดตัวนะครับจนทำให้ใส่รางไม่ได้นะครับในส่วนของลักษณะโครง support รางน้ำฝนไวนิล VG Cosmo แบบตัว U นะครับหากถ้าเราไม่ต้องการที่จะใส่ตัวตะขอไวนิลนะครับเราทำโครงไว้ระยะเคลียร์ในอยู่ที่ สามสิบหกคูณสามสิบหก เซนติเมตรนะครับผมส่วนหากเราต้องการใส่ตะขอไวนิลตัวนี้นะครับเราจะต้องขยายตัวโครง support ออกมาให้ขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เซนสูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับเราถึงจะใส่ตัวตะขอไวนิลลงไปได้นะครับผมในกรณีที่เราทำโครง support เป็นตัว U นะครับหากเราไม่ต้องการใส่ตัวตะขอรับรางน้ำที่เป็นไวนิลเราสามารถที่จะวางรางน้ำฝนลงไปได้เลยในตัวโครงนะครับแต่เราอาจจะใช้วิธีการซีลเพื่อให้ตัวรางเนี่ยยึดติดกับตัว support เหล็กได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการติดตั้งตัวตะขอรางน้ำฝน VG รุ่น Cosmo XL กันเลยนะครับโดยการยึดตะขอ เข้ากับตัวโครงเหล็ก support ที่เราติดตั้งเอาไว้นะครับโดยให้เราทำการยิงสกรูให้ครบทั้งสี่จุดนะครับ แล้วเราก็ทำการยึดล็อกตัวท้องตะขอเข้ากับตัวโครงเหล็ก support ไว้หนึ่งตัวนะครับ ครับผมตอนนี้เราได้ทำการติดตั้งตัวตะขอรับรางน้ำ VG รุ่น Cosmo XL เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตามระยะมาตรฐานที่บริษัทกำหนดไว้ก็คือระยะตะขอที่ทุกหนึ่งเมตรนะครับผมจะทำให้ตัวรางเนี่ยรับน้ำหนักน้ำฝนในปริมาณมากได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวรางน้ำฝนในลำดับถัดไปนะครับ เมื่อเราทำการวางรางน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการล็อกตัวรางน้ำเข้ากับตัวตะขอนะครับซึ่งง่ายนิดเดียวนะครับใช้วิธีการล็อกเข้าแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งรางน้ำคอสโมในตะขอเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการปิดฝาปิดทั้งสองด้านนะครับของรางน้ำฝนโดยการใส่เข้าสลักกับรางน้ำอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการซีลรอยจุดเชื่อมต่างๆทั้งรวมทั้งฝาปิดด้วยกาวแรงดันและซิลิโคนเป็นลำดับถัดไปนะครับเพื่อป้องกันการรั่วซึมตามจุดต่างๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะมาดูวิธีการติดตั้งโครงรางน้ำไวนิล VG Cosmo XL กันนะครับซึ่งจะง่ายกว่าขั้นตอนแรกเพราะว่าเราได้ทำ support ไว้สำหรับวางรางน้ำแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องติดตะขอนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับ ขั้นตอนการติดตั้งรางน้ำฝน VG Cosmo XL นะครับโดยที่เราไม่ต้องติดตั้งตะขอเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวรางน้ำขยับตัวได้เราจะใช้วิธีการซีล พี ยู ไว้ที่ตัว support ก่อนนะครับแล้วจึงค่อยวางรางลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ซีลไว้ตามโครง support แค่เป็นรูปตัว U ได้เลยนะครับแล้วจากนั้นก็ยกรางเข้ามาวางนะครับ เท่านี้เองครับง่ายมากแล้วก็ทำการปิดฝาแล้วก็ซีลกาวแรงดันแล้วก็ซิลิโคนเป็นลำดับต่อไปนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งรางน้ำฝน VG รุ่น Cosmo XL ขนาดไซส์ใหญ่พิเศษเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยข้อดีของตัวรางน้ำฝนตัวนี้เนี่ยก็คือติดตั้งง่ายนะครับใช้เวลาในการติดตั้งไม่นานไม่ต้องเชื่อมแล้วก็ไม่มีการผุกร่อนของตัววัสดุนะครับซึ่งเรารับประกันการกรอบแตกถึงสิบปีนะครับผมและรางไซส์ใหญ่ตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะรับน้ำฝนได้ในปริมาณพื้นที่หลังคาแปดร้อยตารางเมตรโดยมีแค่ตัวต่อน้ำลงหนึ่งจุดเท่านั้นนะครับตัวต่อน้ำลงหนึ่งจุดเนี่ยเราใช้คู่กับท่อ พี วี ซี มอกนะครับขนาดหกนิ้วนะครับโดยที่เราวางตำแหน่งตัวต่อน้ำลงเนี่ยให้ตรงกับจุดของท่อระบายน้ำของอาคารเป็นหลักนะครับผมส่วนในกรณีที่ปลายหลังคาสั้นเราสามารถที่จะเสริม flashing ปลายหลังคาเพิ่มขึ้นนะครับให้ปลายหลังคายาวลงมาถึงกลางรางน้ำเพื่อที่จะให้น้ำฝนเนี่ยสามารถไหลลงรางระบายน้ำได้นะครับผมไม่เกิดการน้ำย้อนกลับเข้าตัวอาคารนะครับสุดท้ายนะครับรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL ติดตั้งง่ายไม่ผุกร่อนและรับน้ำหนักได้ดีครับผมฝากรางน้ำไวนิล VG ไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ารางน้ำฝน VG ไวนิลรุ่น Cosmo XL สามารถรับน้ำหนักได้ มากขนาดไหน ไม่ผุกร่อนไม่เป็นสนิมอายุการใช้งานรับประกันสิบปี
เคล็ดลับและสิ่งที่ช่างควรให้ความสำคัญในการใช้งาน ต้องติดตั้งโครงเหล็ก support ให้ได้ขนาดและสเปคตามที่บริษัทกำหนด การซีลซิลิโคนตามขนาด สิบคูณสิบ มิลลิเมตร ในกรณีที่ไม่มีพื้นที่พอสำหรับความลาดเอียง สามารถติดตั้งรางระดับตรงได้ ข้อควรระวังในการใช้งาน เช่น ห้ามยิงสกรูที่ท้องรางเข้ากับตัวโครงเหล็ก support ไม่ควรติดตั้งจุดเริ่มต่ำกว่าจุดน้ำลง เพราะจะทำให้น้ำขังในรางได้ การดูแลรักษารางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo ไม่ควรเช็ดทำความสะอาดด้วยทินเนอร์ น้ำมันสน หรือเคมีที่มีกรดสูงชนิดอื่น เนื่องจากจะทำให้พื้นผิวของรางน้ำเสียหายได้ สามารถใช้น้ำสะอาดผสมผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจาน ผสมแบบเจือจาง เช็ดทำความสะอาดรางน้ำได้
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการสาธิตวิธีการติดตั้งรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL สามห้าศูนย์ มีวิธีการติดตั้งที่ง่ายและรวดเร็ว และยังได้รางน้ำฝนที่มีขนาดใหญ่รองรับน้ำฝนได้ดี แถมยังมีทั้งความแข็งแรง ทนทาน และดีไซน์ที่สวยงามอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมที่สนใจรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่น Cosmo XL สามห้าศูนย์ หรือรางน้ำฝนไวนิล VG รุ่นอื่นๆ สามารถซื้อออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท thaiwatsadu ดอท คอม หรือสามารถหาซื้อได้ที่ไทยวัสดุและ บี เอ็น บี Home ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ และถ้าคุณต้องการงานติดตั้งโดยช่างคุณภาพติดต่อ วี ฟิก หนึ่ง สามศูนย์แปด ได้เลยครับ และสุดท้ายคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Thaiwatsadu Channel เพื่อให้ไม่พลาดเทคนิคงานก่อสร้างดีๆ กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะมีเทคนิคและอุปกรณ์อะไรมาให้ดู อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ